การเอาชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ในฟุตบอลรายการคาราบาวครับและจับฉลากผ่านเข้ารอบไปเจอกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ยังไม่นับรวมถึงการจับฉลากฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายที่จะไปเจอกับเรอัลมาดริดซึ่งผลจับฉลากใน 2 รายการที่ออกมาน่าจะทำให้เหล่าบรรดาสาวกเดอะคอปกลืนน้ำลายดังเฮือกเลยแหละครับพอคู่แข่งที่เราต้องเจอทั้ง 2 รายการคือทีมใหญ่นั่นจึงหมายความว่าเปอร์เซ็นต์ในการผ่านเข้ารอบก็จะยากขึ้นไปด้วยแต่ทว่าครับเมื่อกางสถิติในฤดูกาลนี้ออกมาทีมที่ทางหงแดงนั้นไม่ควรประมาทและเน้นเป็นพิเศษก็คือทีมในระดับกลางตารางและท้ายตารางครับอาทิเช่นในสุดสัปดาห์นี้ทางด้านของหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราจะมีคิวเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของนักบุญแดนใต้อย่างเซาแธมป์ตันซึ่งการแข่งขันดังกล่าวครับจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ 12 พฤศจิกายนเวลา 22 นาฬิกาตรงตามเวลาในประเทศไทยครับและเช่นเคยครับว่าเมื่อมี matchday ที่น่าสนใจทางช่อง Liverpool Today ก็ไม่พลาดที่จะพาเพื่อนๆทุกคนครับไปวิเคราะห์เจาะลึกรวมถึงคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงและทายผลการแข่งขันว่าจะออกมาเป็นยังไงเอาเลยครับแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะไปเริ่มกันที่ Head to Head หรือสถิติการพบกันระหว่างทั้ง2ทีมกันก่อนเลยโดยถ้าพูดถึงสถิติการพบกันเมื่อซีซั่นก่อนของลิเวอร์พูลและก็เซาแธมป์ตันครับพวกเขาทั้งคู่นั้นเจอกันเพียงแค่ในรายการพรีเมียร์ลีกเท่านั้นโดยเกมแรกครับเป็นทางหงแดงที่เปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทีมนักบุญแล้วก็สามารถเปิดบ้านถล่มไปได้ขาดลอย 4-0 ส่วนแมตช์ที่2ครับกลับไปเล่นในเซนต์แมรี่บ้านของเซาแธมป์ตันแต่ก็ยังคงเป็นทางลิเวอร์พูลที่สามารถคว้า3แต้มมาได้และก็จบลงด้วยผลสกอร์1-2 เห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับว่าจากสถิติที่ออกมาทั้งหมดเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับว่าทางลิเวอร์พูลนั้นค่อนข้างเหนือกว่าแถมถ้าหากมองย้อนกลับไปก่อนหน้านั้น5เกมลิเวอร์พูลก็สามารถเอาชนะได้ถึง4และพลาดท่าแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเองแหละครับเอาเลยครับต่อมาเรามาดูกันที่ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรากันก่อนมองถึงภาพรวมครับลิเวอร์พูลนั้นดูเหมือนจะสามารถกลับมาอยู่ในเส้นทางของตัวเองได้อีกครั้งหลังจากที่พลาดท่าแพ้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์และก็ลีดยูไนเต็ดเมื่อช่วงเดือนก่อนครับอย่างไรก็ตาม 3 เกมหลังสุดใน 3 รายการไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกพรีเมียร์ลีกและก็คาราบาวครับลิเวอร์พูลก็สามารถผ่านมาได้ทั้งหมดแม้ว่าในคาราบาวครับจะเสมอกับดาร์บี้แต่ก็สามารถผ่านเข้ารอบมาด้วยการดวลจุดโทษซึ่งเชื่อได้ว่าส่วนนี้ครับน่าจะเป็นขวัญกำลังใจที่ดีให้กับเหล่าบรรดานักเตะของลิเวอร์พูลก่อนที่จะลง matchday กับนักบุญแดนใต้ครับต่อมาในด้านความพร้อมของทีมก่อนเกมครับแน่นอนว่าทางฝั่งของลิเวอร์พูลนั้นในเกมนี้พวกเขาจะยังไม่มีทางด้านของดิโอโกโจตาอาร์ตูเมโล และก็หลุยส์ดีอาร์สที่ทั้งหมดยังคงได้รับอาการบาดเจ็บถึงแม้ว่าบางคนครับจะอยู่ในขั้นตอนการฟื้นตัวแต่ก็ไม่น่าจะมีส่วนร่วมในเกมนี้ส่วนอีก2รายอย่างเจอมาติปและก็นาบีเกตาอาจจะยังเร็วเกินไปครับที่จะให้พวกเขากลับมาซึ่งก็คาดว่าทั้งคู่ครับไม่น่าจะมีรายชื่อเช่นเดียวกับ3คนที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ส่วนคนอื่นๆดูเหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรและน่าจะพร้อมให้กับเยเกนคล็อปจัดตัวลงสนามทั้งหมดซึ่งคาดว่าในเกมนี้ฐานะของเยเกนคล็อปน่าจะใช้แผนเก่งของตัวเองนั่นก็คือระบบ 4-3-3 ครับซึ่งจะนำโดยนายทวารมือหนึ่งชาวบราซิลอย่างอลิสันเบรเกอร์แนวรับ4คนของทางหงแดงไล่จากขวาไปซ้ายครับแบ็คขวาแน่นอนยังคงเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนคนเดิมคู่เซนเตอร์ในเกมนี้ครับน่าจะเลือกใช้ทางด้านของอิบราฮิมาโกนาเต้จะยืนประสานงานร่วมกับแนวรับชาวดัตช์อย่างเวอร์จิลฟานไดค์และทางฝั่งซ้ายครับยังคงเป็นคนเดิมนั่นก็คือแอนดรูว์โรเบร์ตสันขยับขึ้นมามิดฟิลด์ตรงกลาง3รายครับทางฝั่งขวาเจ้าหนูฮาเวียร์เลียดครับน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้จะได้ลงยืนประสานงานร่วมกับทางด้านของฟาบินโยและมิดฟิลด์เทคนิคสูงชาวสเปนอย่างติอาโกอาคันทาราส่วนตัวรุกทั้ง3คนในเกมนี้ครับไม่มีตัวเลือกให้ใช้งานมากก็น่าจะใช้ชุดเดิมครับนั่นก็คือโมฮัมเหม็ดซาลาห์โรแบร์โตฟริมิโนและก็ทางด้านของดาวินนูเนส เอาละครับต่อมาตัดภาพมายังทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างเซาท์แฮมป์ตันกันบ้างฐานะของเซาท์แฮมป์ตันครับบอร์ดบริหารมีการขยับเขยื้อนหลังจากเกมที่แพ้นิวคาสเซิลในฟุตบอลลีกเมื่อสัปดาห์ก่อนโดยการปลดเทรนเนอร์ชาวออสเตรียอย่างราฟฮัสเซนฮิวเทลพ้นออกจากตำแหน่งและเลือกแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่ที่มีชื่อว่านาธานโจนส์โดยทีมนักบุญครับยอมควักเงินราวๆ3ล้านปอนด์เพื่อที่จะคว้าโจนส์มาจากลูตันทาวน์แล้วแน่นอนว่าเกมแรกที่ทางด้านของนาธานโจนส์จะได้คุมก็คือการบุกมาเยือนรังแอนฟิลด์ของทางหงแดงพอในเกมที่เปิดรังต้อนรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ครับในเกมนั้นพวกเขาใช้ทางด้านของรูเบนเซเลสขึ้นมารับตำแหน่งแทนชั่วคราวและทางมองตามเนื้อผ้าครับทีมของราฟฮัสเซนฮิเทลนั้นมีผลงานที่ย่ำแย่ในลีกเกือบ2เดือนมาแล้วครับพอ9นัดที่ผ่านมาในพรีเมียร์ลีกเซาแธมป์ตันสามารถเก็บชัยได้เพียงแค่เกมเดียวแถมแพ้ไปถึง6เกมเสมออีก2นั่นจึงทำให้ราฟถูกปลดออกจากตำแหน่งต่อมามาดูความพร้อมของทางนักบุญก่อนจะบุกไปเยือนแอนฟิลด์ครับในเกมนี้ทางด้านของเซาแธมป์ตันครับจะไม่มีทางด้านของวาเลนติโนริฟลาเมนโตและก็คายวอลเกอร์ปีเตอร์สและก็อาจจะนับรวมถึงในรายของดาวรุ่งอย่างควรราริออสครับทั้งหมดได้รับอาการบาดเจ็บเหมือนกันและไม่น่าจะมีส่วนร่วมในเกมนี้และในตำแหน่งอื่นๆก็ไม่มีปัญหาอะไรและน่าจะพร้อมให้ทางด้านของนาธานโจนจัดตัวลงสนามทั้งหมดซึ่งก็คาดว่าโจนส์ครับน่าจะวางหมากให้กับเซาแธมป์ตันมาในระบบ 4-2-3-1 ซึ่งจะนำโดยนายทวารดาวรุ่งมือหนึ่งของทีมชาวไอร์แลนด์อย่างกาวินบาซูนูแนวรับ4คนของพวกเขาไล่จากขวาไปซ้ายครับแบ็คขวาเป็นทางด้านของโรเมโอลาเวียคู่เซนเตอร์2คนในเกมนี้ครับเลือกใช้เซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติเยอรมันอย่างอาเมลเบลล่าคอชชอปยีประสานงานร่วมกับแนวรับทีมชาติกาหน้าอย่างโมฮัมเหม็ดซาลีซูและมีฟูลแบ็กทางฝั่งด้านซ้ายครับเป็นทางด้านของโรมันเปโร ขยับขึ้นมาคู่มิดฟิลด์ตัวรับของพวกเขา2คนครับเป็นฐานะของกัปตันทีมอย่างเจมส์วอร์ดพราวส์จะได้ลงยืนประสานงานร่วมกับทางด้านของแอสลีย์เมลานายส่วนตัวทำเกม3คนครับทางฝั่งขวาเป็นทางด้านของสจวตอาร์มสตรองตรงกลางเป็นทางด้านของอดัมอาร์มสตรองส่วนทางซ้ายเป็นปีกชาวนอร์เวย์อย่างโมฮัมเหม็ดเอลยูนุซีหน้าเป้าหนึ่งเดียวของพวกเขาขาดไม่ได้ครับเชอดัมส์เอาเลยครับแล้วเราจะมาปิดท้ายคลิปนี้ด้วยการคาดการผลการแข่งขันว่าจะจบลงยังไงแน่นอนครับว่าบอลเปลี่ยนโค้ชนั้นเคยสร้างความประหลาดใจมาแล้วในหลายๆเกมแต่ถ้าหากมองถึงสภาพทีมรวมถึงการที่ทางหงแดงครับแพ้ในบ้านเกมแรกให้กับลีดในรอบหลายนัดน่าจะทำให้พวกเขาเน้นในเกมนี้เป็นพิเศษแต่ก็มองว่าการเจอกับนักบุญครับไม่ใช่งานง่ายเสมอไปเพราะฉะนั้นไม่ควรประมาทอย่างยิ่งซึ่งคาดว่าสกอร์ในเกมนี้ที่ออกมาน่าจะเป็นลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะเซาแธมป์ตันไปได้3-1ครับและเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างสามารถคอมเมนต์และร่วมพูดคุยไว้ใต้คลิปนี้กันได้เลยยังไงก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Liverpool Today ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ